บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ก่อนที่จะขึ้นบนเขาหลวงนะครับ บนยอดเขาหลวงนะครับ นักท่องเที่ยวทุกคนก็ต้องมาลงทะเบียนณบริเวณของ ที่ทำการศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ บริเวณติดต่อสอบถามนะครับ เพื่อจะได้ เช็คยอดในห่วงเวลาการขึ้นนะครับเนาะ หลังจากนักท่องเที่ยวลงทะเบียนเสร็จนะครับ ส่วนใครที่ไม่ต้องการ แบกสัมภาระนะครับ อยากจะมาให้ทางลูกหาบของทางเจ้าหน้าที่นะครับดำเนินการในการหาบได้ก็เอามาให้ติดต่อที่ตรงบริเวณจุดบริการลูกหาบนะครับ บริเวณตรงสถานที่ป้อมของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะมีตาชั่ง แล้วก็รับน้ำหนักในการชั่งนะครับ อันนี้โลเท่าไหร่ครับ อ๋อโลละ25 บาทอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจครับก็มาให้บริการลูกหาบนะครับ รับ หาบของสัมภาระของเราขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ
ขาวตัดเตี้ยหน้านอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ของผมจะขึ้นไปนอนข้างบน2 คืน
นอนบน2 คืนนะครับมีเต็นท์มาเองนะครับเนาะ
ครับ ครับอุปกรณ์เอามาเองหมดครับ
งั้นช่วย นักท่องเที่ยวที่ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ
ครับ
ชื่อ
อันนี้ชื่อ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเนาะเราก็จะได้ บัตรของทางอุทยานครับบัตรผ่านแล้วก็ใบมัดจำ ถังขยะที่เรานำขึ้นไปนะครับเป็นใบเล็กๆนะครับ ที่เขียนว่าเบอร์4นะครับ พร้อมกับถุงในการจัดเก็บขยะ ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วค่อยมารับเงินมัดจำคืน200 บาทนะครับสำหรับค่ามัดจำนะ นักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปพิชิต เขาหลวงนะครับ ก็จะต้อง มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันที่หน้าป้ายทางขึ้นนะครับ จุดสตาร์ทนั่นเองนะ นี่ครับ ผู้พิชิตยอดเขาหลวงสุโขทัยว่าอย่างนั้นเนาะ โอเคครับสำหรับการมา ใช้บริการร้านค้าสวัสดิการของทางอุทยานนะครับ เราจะซื้อสินค้าก็ต้องใช้คูปองนะครับเข้าไปแลกคูปองที่ห้อง ขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับก็จะได้คูปองแล้วก็มาแลกอาหารที่เราสั่งตามต้องการเลยนะครับก็ราคาตามที่ เมนูนะครับเขาจัดสรรไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ทราบราคานะครับช่วงนี้ก็อากาศ อบอุ่นนะครับแล้วก็ตอนเช้านะครับร้านค้าเปิด2 โมงเนาะก็ต้องรอเวลานิดหนึ่งเพื่อในการเตรียมอาหารของ แม่ขายแม่ค้าอะไรประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเราทานกาแฟรองท้องนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องรีบครับระยะทางใกล้ๆเอง3 กิโลกว่าๆประมาณนั้นแต่ความชันไม่รู้นะน้ำตาไหลซิกๆก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> จีบจีบ เดี๋ยวก็รู้ โอ้โหดูสิครับ น้ำหนักของผมนะครับที่จะแบกขึ้นไปเองนะครับ ดูครับ เป้ใบเดียวนะเนี่ย ดูเลย21 โล พอดีเป๊ะเลย โหดไม่โหดไม่รู้ <laughs> โอเคช่วงนี้เราก็เป็นได้เวลาที่เราจะเดินขึ้นเขา หลวงสุโขทัยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา เท่าไหร่เนี่ย9 โมง <laughs> 9 โมง 5 นาทีนะครับ ก็ไม่รีบไม่ร้อนเนาะเดี๋ยวเราไป เห็นว่ามีองค์พระพุทธรูปเนาะอยู่บริเวณ ทางขึ้นพอดีแล้วเราไปกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ซะก่อนเนาะขออนุญาตท่านเนาะแล้วเราค่อย เดินขึ้นนะครับ พิชิตเขาหลวงกันเนาะ ก็มี ป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับจุดแต่ละจุดนะครับ ทั้งหมดก็ 3,720 เมตรนะครับจนถึงค่ายพักแรมเนาะ ตรงนั้นแล้วค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะไปรอดไม่รอดเมื่อกี้ก็ทางลูกหาบเขาก็ได้ให้นามบัตรไว้นะครับเขากลัวเราไปไม่รอดเหมือนกันเนาะมันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าทางมันชันอยู่เหมือนกันนะ ประมาณ น้ำหนักของผมที่เอาไปก็21 กิโลอ่ะพอดีเลยโอ้โหอุปกรณ์มันเยอะไง ก็ที่เพิ่มมาก็ น้ำดื่มขวดใหญ่2 ขวดแล้วก็ เสบียงอาหารแห้งนะในบางส่วนแค่นั้นเองโอ้โหโหดเลย อ่ะเดี๋ยวไหว้พระก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยเดินทาง โอเคครับในช่วงนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินขึ้นเขาแล้วเนาะก็ค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนกันแล้วกันเนาะ ก็หลังจากที่ กราบพระ ขอพรองค์พระท่านแล้วก็ พร้อมเดินทางเลยเนาะ <laughs> ก็ทางก็เป็นทางขึ้นขึ้นลงลงตามลักษณะของภูมิประเทศนะครับ ไปค่อยๆไป เนาะค่อยๆเดินเพราะว่าการเดินถ้าเราเดินลงกระแทกมากก็ทำให้เจ็บเท้ามีโอกาสเจ็บปลายเท้าได้นะก็ค่อยๆเดินนะครับ ใส่ดอกยางของรองเท้าช่วยจับ พื้นด้วยนะพื้นถนนพื้นทางนั่นแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ข้ามสะพานสักก่อน <laughs> โอเคตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาได้สัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็มาถึงตรงป้ายจุดบอกทางนะครับ ไปประดู่ใหญ่ว่างั้น370 เมตรนะครับอันนี้จุดพักจุดแรกเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยว เพิ่มพลังกันอยู่นะครับก็หายใจลึกๆเนาะไม่ว่าใครละตัวเราด้วยนี่แหละ <laughs> นู่นครับเส้นทาง เห็นหรือเปล่าสุดยอดไหม ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ที่เรามากันที่นี่ก็ไม่ใช่อะไรนะมาเอาไฮไลท์นะเฮ้ยชอบตรงที่ว่ามันมีต้นไม้ร่มรื่นนี่แหละ สุดยอดเลยถนนก็ไม่กว้างมากนะไม่เหมือนกับพวก สถานที่อื่นเขาเนาะตรงเนี้ย แล้วก็เป็นก้อนหินเป็นช่วงๆไปตามทางที่เราเดินเนาะก็ เขาก็ไม่ได้ติดป้ายว่าห้ามยกเล่นนะก็แล้วแต่จะพิจารณากันเอาเองนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะแต่อย่าไปทำลายป่าไม้ของเขาก็แล้วกันเนาะเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเขาได้มา ชมความงามด้วยก็แล้วกันไปเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปอีกทีละนิดทีละหน่อยหายใจลึกๆไม่ลองไม่รู้เนาะความเหนื่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าจะเล่นกีฬาประเภทไหนก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะอยู่ที่แรงเท่านั้นแหละโอเค ก็เมื่อกี้ก็เป็นที่พักนะครับที่น้องๆเขานั่งทานข้าวกัน ก็จากนั้นมาก็370 เมตรก็จะมาถึงต้น ประดู่ใหญ่เนาะ หายใจลึกๆ อากาศเย็นสบายดี นะครับออกจะเย็นๆด้วย นะครับ เป็นไงต้นประดู่ใหญ่ใหญ่จริงๆไม่ต้องไปโอบเนาะมาคนเดียวโอบไม่ไหว <laughs> โอบไม่ไหวครับมาคนเดียว ว่าทางเดินนี่น่าเดินสัมผัสนะ ทางเดินสวยงามมากเลย ที่นี่นะเขาหลวงอ่ะ อุทยานแห่งชาติรามคำแหงนะครับ นี่ครับต้นประดู่ใหญ่ของแท้อยู่นี่ครับเดินขึ้นมาจากข้างล่างนะครับที่เราเห็นอยู่นั่นโอ้เรางงเลยเว้ยเรานึกว่าตรงนั้นต้นประดู่ใหญ่ที่ไหนได้ต้นนี้ครับขึ้นมาอีกสักพักระยะหนึ่งนี่ครับใหญ่จริงๆแต่ต้นนั้นก็ใหญ่เหมือนกันนะโอ้คนเดียวเอาไม่อยู่นะครับนี่ครับต้นประดู่ใหญ่นะครับขึ้นมาก็มี ตะแคร่ให้ด้วยนะครับแต่ไม่มีแตงโมขายให้นะครับร้านค้าไม่มีด้วยใสเจีย <laughs> ต้อง รองรับน้ำหนักให้กับท้องมาตั้งแต่ข้างล่างนะครับก่อนที่จะเดินขึ้นมานะครับถ้าอยากจะทานก็ต้องนู่นเลยสุดปลายทาง นะครับม.E 66666อีก400 เมตรอยากจะรู้จังเลยว่าใครเป็นคนตั้งชื่อ นี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้ดูครับดู เป็นยังไงบ้างครับ เส้นทาง สุดสวยเลยนะ ทางหน้าเดินนะครับ หน้าเดินเป็นทางที่ว่าเป็นโขดหินเป็นช่วงๆไปเนาะ ถนนก็กว้างอยู่นะครับ เดินสวนทางกันได้อย่างสบายๆเลย โอเค ขออนุญาตนั่งพับระบบหายใจแป๊บหนึ่งเพราะว่า heart rate มันพุ่งแล้ว อ่ะตอนนี้เราก็เดินมาถึงป้ายบอกทาง จุดชมวิว อีก 200 เมตรพอนะ ดูเส้นทางครับ แต่ว่าก็ร่มเงาดีนะร่มเย็นสดชื่น กอไผ่เต็มเลย นี่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ละรับรองไม่มีหลงนะครับ เส้นทางเดินวันเว <laughs> ห้ามเดินลัดป่า ไปหายใจลึกๆเรา สักครู่ โอเคครับ หลังจากที่เราเดินหน้า1ก้าวถอยหลังมา5ก้าวจากระยะทางแต่จุดสตาร์ทหน้าทางขึ้นเขาหลวงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่พักหรือจุดชมวิวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลายท่านนะครับ มานั่งชมบรรยากาศชมวิวของพื้นที่เขาหลวงกันอยู่นะครับ แล้วก็มีป้ายปฐมพยาบาลด้วยนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้บริการเขาเลยนะครับเนาะแต่ละท่านเนาะอ่ะแล้วก็มีอัฒจันทร์ให้นั่งชมบรรยากาศของวิวธรรมชาติของพื้นที่ของเขาหลวงนะครับ ก็คือณจุดชมวิวนั่นเองนะครับ มองไปข้างหน้าเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศของพื้นที่จุดชมวิวนะครับ ถ้าเป็นอากาศช่วงเช้าๆประมาณสักตี 5ถึง6โมงหรือ7โมงนี้นะครับ ก็จะมีไฮไลท์ของ ทะเลหมอกพูดง่ายๆเนาะเป็นหมอกเป็นพื้นให้เห็นนะในช่วงอากาศหน้าหนาวเนาะแต่ช่วงนี้ก็ ต้องรอไปก่อนเนาะเพราะว่าอากาศยังไม่เย็นลงเท่าไหร่นะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินกันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นระยะระยะนะครับของแต่ละท่าน เนาะ นู่นข้างหน้านู่นก็ตรงที่เรานอนกลางเต็นท์อยู่ข้างล่างนู่นเนาะที่เราเดินขึ้นมาจุดสตาร์ทอยู่นั่นแหละ มองเห็นลานจอดรถอยู่นะครับ ไปเราได้เวลาเดินทางแล้วจากจุดชมวิวขึ้นไปข้างบนอีกไม่รู้ว่าเป็นจุดอะไรนะครับ ต่อไปเนี่ยเพราะว่าหูมือตาลายแล้วไม่รู้ว่าตัวหนังสือเป็นยังไงบ้างเนาะไปค่อยๆไป เราเป็นคนเดินช้าเราก็ต้องค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ สูตรของเราก็คือเดิน อ้าวมองหน้ากันสิสูตรของเราก็คือเดินหน้า1ก้าวถอยหลัง5ก้าวนี่คือสูตร step ในการเดินขึ้นเขาของผมนะครับ ให้อนุญาตลอกเลียนแบบได้ไปเลย โอเค ตอนนี้เราเดินมาถึง จุดบอก น้ำดิบ ผามหาดโอ้ไม่ใช่ โอ้ยจุดอะไรไม่รู้ แต่ว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ อ๋อไม่รู้อยู่ตรงไหนโอ้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่โอ้ไม่พูดดีกว่าขออนุญาต ไว้ณที่นี้ขออนุญาตหายใจดีกว่า ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า ถึงไหนแล้วนะแต่ก็เลย ต้น ตะเคียนคู่นะครับ มาแล้วล่ะ ได้สักระยะหนึ่ง แต่ว่าทางดูสิ ดูระบบหายใจด้วย มันเป็นทางแบบชันขึ้นตลอดนะไม่มีชันแล้วก็ลาดลาดแล้วก็ชันนะอันนี้แบบขึ้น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 ตลอดเลยนะตามนี้แหละ โอ้ ก็ต้องค่อยๆไปเนาะ อย่าไปหักโหม อย่าให้ heart rate เราพุ่ง ถ้าพุ่งแล้วแย่เลย นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันเดินขึ้นมาพักบ้างเป็นระยะระยะ ก็มีจุดให้พักอยู่นะ แต่ร้านค้าระหว่างทางไม่มีนะ ก็ต้องเตรียมมาเอง อาหารและน้ำระหว่างทางสำหรับคนที่จะทาน แต่น้ำนี่ขาดไม่ได้ละต้องมี เพราะเราเสียเหงื่อเราต้องเติมน้ำเข้าไป เดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อน หายใจด้วย อ่ะตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงจุดพัก ป้ายบอก ทางลูกหาบบอกเรานะครับ โอ้นี่ไงคุณอยู่ที่นี่นี่ นะครับ น้ำดิบ ผามหาด นะครับ จากข้างล่างขึ้นมา 2.3 กิโลเมตรนะครับ อ๋ออย่าไปดูมัน ถ้าดูแล้วมันจะทำให้จิตใจเราหดหู่ ใกล้ตาใกล้เท้าของเรานะ โอเค นะครับดูเส้นทางของเขาหลวงนะครับ ไม่มีทางลาบเลยนะครับ มีแต่ขึ้นกับขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับนี่ครับ ขึ้นแล้วก็ขึ้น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  ระบบปอดระบบหายใจของเราจะต้องเตรียมการมาให้ดีนะครับ อ้าว เป็นอะไรของมันอีกอะ โอเค ตอนนี้เราก็เดินมาถึง เลย น้ำดิบผามหาดนะครับ มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เนาะ ข้างหน้าก็อีกประมาณ 300 เมตร เราก็จะถึง จุดของต้นไทรงามนะครับ บริเวณนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วล่ะเนาะอีกสักนิดเดียวก็ถึงละนะประมาณกิโล น้อยๆ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองไปนี่ครับป้ายไทรงามอีก300 เมตรเนาะ ก็บริเวณของจุด ต้น บริเวณระหว่างทาง ช่วงน้ำดิบอะไร น้ำดิบผามหาดเนาะมาถึง ต้นไทรงามนะครับ เส้นทางก็จะเป็น ทางลาบนิดนึงเนาะ ได้พอได้หายใจพูดง่ายๆ พอได้หายใจพอได้รักษาระบบปอดของเราเนาะอย่าง เต็มอิ่มนิดนึงแล้วก็ได้ยินเสียงนกกา นะร้องเป็นกำลังใจให้เราฟัง สดชื่นนะสดชื่น ในสมองของเราแล้วก็ ลมเย็นนะครับลมเย็นเงาด้วยอ่ะตอนนี้ก็เริ่มเดินขึ้น ลักษณะเป็นเนินอีกแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงจุดพักอีกที่หนึ่งเนาะ เป็นจุดพักของ ไทรงามนะครับ ไทรงาม นะครับเราก็จะขึ้นไปที่ปล่องนางนาคอีก320 เมตรเนาะ นี่ครับคือต้นไทรงามนะครับ จุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับ ระหว่างทาง มีได้ยินเสียงเครื่องบินด้วย เนาะเครื่องบินพาณิชย์มั้ง นะครับ ตอนนี้เราเดินมาได้ ระยะทาง3 กิโลนะจากข้างล่างนะครับก็คือ ไทรงามนะครับนี่บริเวณที่เราอยู่ นะบริเวณที่เราอยู่ นะครับก็อีกไม่ไกล นะครับก็จะถึง ค่ายพักแรมแล้วเนาะ ในระยะทาง 3.7 เมตรกิโลเมตรไป นะครับ ปล่องนางนาค320 เมตรเนาะนู่นเลยเส้นทาง ไปเราไปกัน เดินต่อเรา พักนานไม่ไหวมันจะล้า โอเค เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยหิวไม่หิว ยังอิ่มอยู่ โอ้ลมเงาตลอดเลย เดินหน้า1 ก้าวถอยหลัง5 ก้าวยุบหนอพองหนอแม่เจ้า ไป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  โอเค โอ้ ตอนนี้เรา เดินขึ้นมาได้ สักระยะหนึ่งแล้วมาถึงจุดไหนไม่รู้ ชันน่าดูนะชันมากเลย ใครมีลูกไม่หลานไม่เหมาะที่จะเอาลูกหลานมาด้วยนะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วไม่รู้ โอ้ ปล่องนางนาคครับนี่นี่นี่ปล่องนางนาคนี่นี่นี่ นี่ ปล่องนางนาค โอ้ นี่ครับปล่องนางนาค เราก็เดินขึ้นมาถึงจุดปล่องนางนาคได้ 3.3 กิโลละ เนาะก็เหลืออีกน้อยนิดเนาะอีก2จุดก็ถึงละ เนาะไปเดินมีกำลังใจละ นี่ครับพญาแล่นเรือ อีก200 เมตร นะครับ พญาแล่นเรืออีก200 เมตรเองโอ้ยไม่ไกลเฮ้ยแต่เหนื่อย <laughs> แต่เหนื่อยมากเลย พญาแล่นเรือ โอเคครับตอนนี้เราก็ออกจากจุดปล่องพญานาคแล้วเนาะก็จะเดินไปที่ จุด พญาแล่นเรือนะครับก่อนที่จะไปถึงจุด ค่ายพักแรมเนาะก็คือลานกลางเต็นท์นั่นแหละของพื้นที่เขาหลวงนะช่วงนี้ก็เป็นทางลาด บนสันเขานิดนึง พอได้ให้เรามีระบบปอดหายใจ โอ้เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะ ถ้าไม่ออกกำลังกายนี่ยุ่งเลยนะครับต้อง จะมาเดินเขาแบบนี้นี่ต้องออกกำลังกายนะครับเพราะว่าไม่มีทางลาดให้เราได้พัก ระบบหายใจเรานะเป็นแบบชันขึ้นชันขึ้นอย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับแล้วก็เป็นทางเดินแค่สวนกันนะแต่อากาศร่มรื่นดีมากเลยอากาศร่มรื่นดี สดชื่นนะน่ามาพักผ่อนน่ามาท่องเที่ยวน่ามาผายปอด ฟอกปอดอะไรประมาณนั้นโอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปอีกสักระยะนึงก่อนเนาะค่อยว่ากันเรา ไปตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วเห็นป้ายแล้ว เห็นป้ายเป็นกำลังใจแล้วเห็นไหมนี่เลย ป้ายค่ายพักแรม200 เมตรเองนี่เห็นไหมเห็นไหมเราจะถึงเขาหลวงแล้วยอดเขาหลวงแล้วไป อีก200 เมตร โอเคไปเรื่อยๆ เนี่ยก็ เจอลูกหาบแล้วลูกหาบกำลังลงไปรับ สัมภาระข้างล่างให้กับนักท่องเที่ยว เราก็ค่อยๆไป ทีละนิดทีละหน่อยหายใจลึกๆยุบหนอพองหนอเดินหน้า1 ก้าว แล้วก็เดินถอยหลัง5 ก้าวผ่านนะ <laughs> มาถึงตรงนี้ครับมีป้ายนะครับ แจ้งอย่างเด่นชัดว่ามันเป็นจุดตรวจค้นเนาะจุดตรวจค้นเรื่องอะไรรู้ไหม นี่ไง ตัวแดงเมื่อเกิกเลยเห็นไหมพร้อมกับตาสัญลักษณ์ โอ้ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นี่คือไม่ใช่พวกยาดมพวกยาล้างแผลนะแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็คือพวกเกี่ยวกับ ของมึนเมาเนาะคงจะเข้าใจกันดีแล้วก็อาวุธนะครับอาวุธนะครับ ตามนี้ ประเภทมีดก็คงจะอนุโลมได้ก็คือมีดทำครัวเนาะอย่างอื่นคงไม่ไปเราไปต่อนิดเดียว เนาะไปเรา ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวกันละแวกแวกแวกหรือไม่ก็ลูกหาบนี่แหละโอ้โหชันอีกเรานึกว่าไม่ชันแล้วโอ้โหดูดิก่อนจะถึงยังจะชันอีกอยู่เลยโอ้ แม่เจ้าเฮ้ย ดู ทุกท่าน เห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวหยุดหายใจก่อน โอ้โห ชันเลยชันสุดๆเลยตรงเนี้ยก่อนถึงเนี่ยนะมันได้ยินเสียงนึกว่าเสียงลูกหาบที่ไหนได้เป็นเสียงนักท่องเที่ยว ยืนอยู่ตรงระเบียงชมวิวนะครับมองเรากำลังเดินขึ้นไปอยู่โอ้โห สุดยอดเลย ดูความชันของมันดิโอ้ย ไม่รู้จะไปทางไหนเลยพระเจ้า เดี๋ยวใจเย็น ยุบหนอ เดี๋ยวตะคริวมันจะกินไงเราค่อยๆเดินสักครู่ โอเคไป อีกนิดเดียวมองเห็นเต็นท์กับ นักท่องเที่ยวคุยกันแล้ว นี่ไงข้างหน้าเห็นไหมดูเนินมันดิโอ้โห ก่อนถึงจุดพัก กลางเต็นท์ แทนที่มันจะเป็นทางลาบมันกลับเป็นทางชัน <laughs> โอ้แม่เจ้า มีนักท่องเที่ยวมาให้กำลังใจด้วย <laughs> สวัสดีทุกคนครับ นี่ครับนักท่องเที่ยว มายืนอยู่ที่จุดชมวิวเพื่อให้กำลังใจนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินขึ้นมานะครับเพื่อพิชิตเขาหลวงนั่นเองและแล้ว สิ่งที่ เราจะเดินขึ้นมากับเขาบ้างก็ถึงจนได้ นี่ครับ มองเห็นตะงานตาไหมหมดแรงจะพูดแล้วนะครับ ไปดูป้ายก่อน แม่เจ้า ขึ้นมาแล้วสดชื่นเลยเห็นไหมโอ้โห นี่ครับ อุทยานแห่งชาติรามคำแหง ค่ายพักแรม โอ้โห ดูบริเวณโดยรอบครับ ของค่ายพักแรม ที่เราจะมากางเต็นท์ นะครับส่วนสถานที่ท่องเที่ยวตามจุดต่างๆแล้วค่อยว่ากันนะครับอันนี้เป็นจุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวซะก่อน นะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยว มายืนชมวิวรับลม ผิงแดดแก้หนาวบ้างเถอะ <laughs> นี่ครับก็เป็น ตารางประจำวันของแต่ละวันนะครับสำหรับพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกใน บนยอดเขาหลวงนะครับของอาคารติดต่อสอบถามของเจ้าหน้าที่นะครับด้านบนนะครับก็จะเขียนไว้ให้ทุกวันนะครับ2 วันต่อครั้งเนาะตามตารางกระดานเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอุณหภูมิต่ำสุด17องศาสูงสุด29องศาสำหรับวันนี้ นะครับ ก็อุปกรณ์มีให้เช่านะครับตามป้าย <coughs> เวลาเปิดเวลาปิดนะครับแล้วก็จะมี อะไรล่ะ สินค้าให้บริการนักท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามความต้องการของนักท่องเที่ยวที่ขาดเหลืออะไรบ้างก็มีพอให้ได้ใช้สอยพอได้ประทัง ในการดำรงชีพ บริเวณลานกลางเต็นท์นะครับณจุด บนยอดเขาหลวงนี่เองนะครับเนาะ